เลยแต่ผมก็ไม่อยากให้พ่อเป็นโจรหรอกนะเมื่อกลัวพ่อโดนตำรวจยิงตายอะเด็กในนี้ผมเนี่ยไม่มีไม่ได้มีพ่อไม่ได้มีผมคนเดียวแล้วพ่อมีน้องอีกคนหนึ่ง
ขอบคุณครับ อ่า ถามว่าเรียกคนผมแดงต้องเรียก ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้กับน้องบูแล้วก็ ดาวตลกน้องเต๋าของเราครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ผมมีน้องครับผมชื่อ ชื่อไอ้สุริฉันสุริฉันเนี่ยนะมัน มันมันยังไงไม่รู้หน้ามันหวานนะฉันมองมันเป็นผู้หญิงนะแต่คนนะชอบมองมันนะเป็นผู้ชายแต่ฉันไม่เชื่อคนหนึ่งหรอกมันสวยไอ้คนเนี้ย ไอ้เนี่ยมันสวย <laughs> ฉันก็เลยชอบมันนะเนี่ย นี่ ก็ยังไงดีอะ <laughs> มันก็น้องเราเนอะทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าเกิดฉันรู้เป็นผู้หญิงมันอะไรนะเดี๋ยวจะต้องจับมันทำเมียให้ได้เลยล่ะ สุริฉันเนี่ยต้องโดนแน่
และทุกๆวันนะ
ก่อน
พี่เสือกต้องมาด้อมๆมองๆสุริชันตั้งใจเอาไว้เลยถ้าวันนี้พี่เสือกมานะจะฟ้องพ่อให้ดูพี่ชายอะไรไม่ได้เรื่องงาน
แน
โอ้โห่
สุริฉันสุริฉัน
พี่เสือก
มึงนี่แหม เป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะ
เป็นผู้หญิงอะไรเล่า
มึงเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ฉันเป็นผู้ชาย
แล้วทำไมมึงร้องวายอ่ะ
ก็พี่เล่นมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงใครไม่ตกใจบ้างเล่า
เออนี่กูบอกอะไรให้นะนี่ผู้ผู้ชายนะเอาปืนมายิงข้างๆหูปังปังปังยังไม่ตกใจเลย
เหรอ จริงเหรอ โอ้โห ช่วยด้วยค่ะโอ้โห แกนี่ตุ๊ดแตกเลยนะ ไหนว่าผู้ชายไม่ตกใจง่ายไง
เนี่ยกูก็เผลอเหมือนมึงอะแหละ
ถามจริงๆเหรอแกเนี่ยใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นผู้ชายเว้ยเฮ้ยเผลอเหมือนกันไงมันก็เลยหลุดปากพูดออกมาเฮ้ยนี่เว้ยสุริฉันเว้ย
มาทำไมเนี่ยมาทุกวัน
มาที่นี่เนี่ยมาถามอีกแล้ว
ถามอะไร
มาถามมาเด็กเนี่ยมึงเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่
เอ๊ะพี่เสือก
จะได้รู้
พี่นี่เล้าหรือจริงๆเลยก็เห็นอยู่ว่าฉันแต่งตัวเป็นผู้ชายฉันจะเป็นผู้หญิงได้ยังไงเล่า
มันไม่เชื่อว่ะ นะเอาไหม
อะไร
ถ้าเกิดมึงเป็นผู้หญิงเมื่อไหร่นะมาเป็นเมียกูนะ
นี่ทุเรศแล้วฉันบอกว่าฉันเป็นผู้ชาย
เยี่ยวใส่ขวดแข่งกับกูไหมล่ะ
พี่เสือก แกกลับไปเลยนะ
ไม่ได้บ้านอยู่แค่นี้
ฉันจะฟ้องพ่อ
ไม่ฟ้อง
เดี๋ยวต่อยตาหลุดเลย
ไม่ต่อย
นี่ออกไป
ไม่ผลัก
พี่เสือก
ไม่เสือก เป็นเมียกูนะ
ฉันเป็นผู้ชายจะเป็นเมียได้ยังไงเราบอกให้ออกไป
นั่นแหละผู้ชายแหละกูอยากได้เป็นเมีย
ทุเรศแล้ว
เป็นไหม
ไม่เป็น
เป็นเถอะ
ฉันเป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
ออกไปพี่เสือก
ไอ้จริง ขอบอกมึงพูดเรื่องจริงกับกูบ้างทีปะ
ฉันบอกว่าฉันเป็นผู้ชาย
แล้วพ่อเขาไม่ได้เดี๋ยวพ่อพ่อไม่อยู่ด้วย
สุริชัน ส่วนทางด้านมเหสวน
พ่อไม่อยู่ด้วย
ทำไม
หลังจากถูกราชบุตรศรีธา
เดี๋ยวก่อนมึงเจอกูกูจะวางยาสลบ
กลับมานะฉันจะฟ้องพ่อให้ดู
ทำร้าย ก็พาร่างของตัวเอง
กูจะวาง
กลับมาหาลูกทั้งสอง ไอเสือเข้ามาขอป้นพ่อเลยครับนี่ โอ้ ด้วยความเป็นห่วง ตักตบพ่อไปเลยครับไป
พี่เสือก
พ่อก็ชอบไปแล้วครับ
นี่
พ่อ
ไอ้เสือก
พ่อจ๋า
หายจะก็ได้กันละ เสือกอันนี้
พี่เสือก พ่อ
เตรียมนะลูกนะ ลำพังพ่อ โดนแทงมาไม่เท่าไหร่ลูก กูจะมาตายเพราะรักแร้มึงเนี่ย ไอ้ก็ลงรถ
ไล่จังเลยพี่นุ๊กพ่ออย่าเพิ่งตายนะ
พี่เสือก
สุริชัน
พ่อจ๋า
สุริชันลูก
เกิดอะไรขึ้น
สุริชันฟังพ่อนะ
ใครทำร้ายพ่อมา
พ่อมีความจริงที่อยากจะบอกกับเจ้า
ความจริง
ว่าแท้ที่จริง สุริชัน เจ้าคือพระราชธิดาแห่งเวียงฟ้านคร เจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่จริง พ่ออะไรมาพูด
สุริชัน
สุริชันเป็นลูกพ่อ พ่ออย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะ
เจ้าต้องเชื่อ เพราะพ่อมีเวลาเจ้าไม่มากเลย เวรกรรมของพ่อมันมาถึงแล้ว สุริชัน กี่วันหนึ่งกษัตริย์สุรศรี กษัตริย์แห่งศิลานคร มันได้ยกกองทัพไปเหยียบย่ำแผ่นเวียงฟ้า เสด็จพ่อของเจ้าให้นามว่าองค์เทพมณี และพระมเหสีศรีเป็นเจ้า พระองค์ได้ออกการศึกฟ้องพ่อ ต่างได้รับความพ่ายแพ้กลับมา เนื่องด้วยสุรศรีราชา ต้องการแผ่นดินเวียงฟ้า เพื่อเป็นของขวัญแก่การประสูติราชโอรสองค์ใหม่ ให้นามว่านรสิงห์หน้าปาน
ไอ้นรสิงห์หน้าบ้าน
แต่พ่อ ก็ไม่อาจยับยั้งศึกครั้งนั้นได้ สุริชัน
พ่อจ๋า
สัญญากับพ่อได้ไหมลูก ว่าเจ้า ต้องกอบกู้เอกราชของเวียงฟ้ากลับคืนมา
สุริชันสัญญาพ่อ
เจ้า ต้องฆ่าไอ้นรสิงห์หน้าปานให้ได้
สุริชันสัญญา
สัญญา
พ่อต้องไม่เป็นไร
สัญญากับพ่อแล้วนะ
พ่อทำใจดีๆเอาไว้นะพ่อนะ
สัญญากับพ่อ
พ่อจ๋า
และแล้วดวงวิญญาณของมเหสวนก็หลุดลอยออกจากร่าง
เจ้า ประคุณบุญปลูก ของ แก้ว พ่อตายแล้วลูกมองเห็น พ่อเป็นผี พ่อจ๋า ขอสาบานต่อหน้า ให้ราวี จะย่ำยีมันให้ยับ ไปกับอัง
หลังจากวันนี้คงไม่มีคนที่ชื่อมเหสวนได้อยู่ใกล้ชิด กับสุริฉัน ส่วนทางด้านเจ้าเสือก เห็นอาการพ่อไม่ดีก็ไปต้มน้ำร้อนครับเนี่ย ละลายอารมณ์มาให้พ่อได้กิน
พี่เสือก
นะ โอ้โห
พี่มาไม่ทันแล้วพี่ พ่อตายแล้ว พี่เสือก
พ่อ พ่อจ๋า
ทำไม
พ่อตายแล้ว
เอ้ากูตายแล้วสิ นี่มึงอะไรเนี่ย ไปไรเอ้าหัวเราะหัวเราะ
หัวเราะอะไร พ่อหนูก็ร้องไห้
ไปไร ร้องทำไม
อ้าวพอแกตายข้าก็ร้องไห้มั่งอะ
แล้วมึงร้องไห้มึงน้ำอะไรมาไล่ขากูเนี่ยฮะ
เอาเอาแล้วแกจับอะไร
มึงน้ำอะไรมาไล่
น่าเกลียดดูมาจับมา
มึงน้ำอะไรมาไล่ขากู
ไม่ไม่เป็นกุลสตรี
แกนี่ ปาก
มึงน้ำอะไรมาไล่ขากู
น้ำอะไรน้ำเนี่ยข้ารดน้ำศพ ทำไมแกเป็นอะไรล่ะ
กูร้อนเนี่ยมึงรู้ไหม
ร้อนที่ไหนลมมันไม่ร้อนหรอก
ร้อน
ต่างจากในกระติกเมื่อกี้ไม่ร้อนหรอกนะ
เล่นมักง่าย
แกอะไรแกง่าย
มึงละมักง่าย
แกมักง่ายแกตายแล้วแกร้อนทำไม ฮะ ตายแล้วก็ตายไป อยากตายดีนะ เด้ตายไปเลย
พี่เสือก พ่อตายแล้วพี่
สุยฉัน พ่อมึงตาย พ่อพี่ก็ตาย
ใช่
พ่อเราสองคนตายแล้ว
เราจะทำยังไงกันดีพี่เสือก
เป็นผัวเมียกันเถอะ นะพี่ขอร้อง
พี่เสือก
จริงๆพี่ขอเองแบบสุริฉันพี่ไหวละ
นี่
เป็นเมียพี่เถอะนะ
แกนี่น่าเกลียดจริงๆเลย
ฮะ
ถึงพี่จะรู้ความจริงแต่ฉันก็เป็นเมียพี่ตอนนี้ไม่ได้
ทำไมล่ะ
พ่อเพิ่งตายไม่เสียใจบ้างเลยหรือไงฮะ
เสียใจให้ไปแล้วไงแค่นี้พอ
พี่เสือก เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนเถอะพี่ตอนนี้เอาศพพ่อไปเก็บก่อนเถอะนะ
เก็บเถอะใครจะเก็บก็เก็บไปดิกูไม่เก็บคนนึงอะ หน้าด้านอยู่ก็อยู่ไปสิ
พี่เสือก แกนี่มันจริงๆเลย
มาแป๊บ เรามาคุยกัน
กูไม่ง้อมึงก็ได้
อ้าว
กูไม่ขากูเดินเข้าเองได้
อ้าว
แหมลูกอย่างมึงนี่ดีจริงนะแม่ดีนะที่มันลูกแค่ขาโอ้โหถ้าขึ้นมาอีกนี่จะสุกกินได้พอดีมั้งนะ
เอออะไรกินได้
ขากูนี่ไง
เออ
ลูกมึงนี่ดีนะ ดีจริงๆไอ้ลูกชิบหาย
แกไปเลย
พี่เสือก
แหมมองชุดร้องเพลงกูบอกกางเกงรัดติ้วเลย เราไม่รู้จักเดฟขาจ้อ
แกนี่ทุเรศ พี่เสือก ถึงพี่จะรู้ความจริง ว่าฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย แต่ฉันก็เป็นเมียพี่ตอนนี้ไม่ได้
ทำไมเพราะอะไร
ฉันยังมีความแค้น ฉันต้องเดินทางไปแผ่นดินศิลานคร ต้องไปฆ่าไอ้นรสิงห์หน้าปานให้ได้ พี่ดูแลศพพ่อให้ดี อีกเจ็ดวันฉันจะกลับมา
อ่ะ
ถ้าอีกเจ็ดวันฉันไม่กลับมาแสดงว่าฉันสุริฉันคนนี้ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว
อ้าว มึงก็พูดอย่าง
อารางวัลเปล่าครับรางวัลหน้าเวที
มา บอกพี่เสือจงเชื่อจงช่วยเหลือเรื่องศพ เจ็ดวันสัญญา จะมาพบ อย่าหนี หลบจากบ้าน น้องจะไป ตามหา เมืองศิลานครไอ้พวก ศัตรูทาวร มันตัดตอน ต่อต้าน จะไปตามล่า ข้ามันทิ้ง ไอ้นรสิงห์ หน้าปาน อีกเจ็ดวันฉันจะกลับมา
สุริขันจะทำได้หรือไม่ครับพี่น้อง ติดตามชมกัน